การที่มานั่งทำงานตรงเนี้ยคุณภาพงานดีขึ้นปะ <laughs> ดีขึ้นกว่าเรานั่งเนาะห้องอุดอู้ที่บ้านปะ
เราว่าเป็นคุณภาพจิตใจมากกว่า
อู้ สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเราอีกแล้ว
กูต้องชอบกูต้องสวัสดีไหม
<laughs> สวัสดีสวัสดีไปด้วย
สวัสดี
ชุดเดิม วันนี้เราก็มานั่งเล่นกันอยู่ที่สวนอุทยาน100 ปีของจุฬาแถวบรรทัดทอง แล้วเราก็มี ambassador ของสวน <laughs> เพราะแฮมอ่ะเป็นคนที่ชอบมานั่งทำงานที่นี่มากถึงกับขนโต๊ะขนอะไรมาทำงานเลยทำไมแฮมถึงชอบที่นี่
คือเราว่าเรารู้ตัวว่าเราอะชอบนั่งดูพระอาทิตย์ตกหรือแบบดูที่กว้างๆในสายตาตอนไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรเงี้ยแบบไปนั่งอ่างแก้ว
อ่า
ลานควายยิ้มอะไรเงี้ยแล้วพอเรากลับมากรุงเทพเราก็รู้สึกว่า เรามองหาว่ามันมีที่แบบนี้ไหมเออแล้วเรามาเจอสวนนี้อะไรเงี้ยที่แบบ
แบบไหนที่คล้ายคลึงกัน อ่า
ตอนนี้แบบต้นไม้มันทิวต้นไม้มันสวยมากแล้วก็แบบมันเหมือนมองท้องฟ้าได้
คือนั่งมาตั้งแต่ต้นไม้มันเล็ก
คือตอนแรกอะไม่ได้ชอบสวนนี้เพราะว่าต้นไม้มันยังโตไม่พออะเหมือนอย่างเราไปสวนเบญจ
อ่า
สิริใช่ปะ
อโศกปะตรงนั้นเออ
ใช่ใช่แล้วเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยต้นไม้มันยังไม่พอมาเหมือนมันยังโตไม่พอเรารู้สึกว่า
อ่าเออมันยังแห้งแล้ง
ใช่รู้สึกว่าที่เนี้ยต้นไม้แบบเต็มที่แบบดีมากใช่ก็เลยรู้สึกว่าที่นี่แบบเหมาะที่จะแบบมองไกลๆอะไรเงี้ย
กำลังดีเอ อ ก็คือคิดงานไปคือแฮมขนคอมมานะคะแล้วก็นึกภาพมีแล็ปท็อปเดี๋ยว insert ให้ดูมีแล็ปท็อปนั่งก็คือแบบเวลาเราคิดออกก็พิมพ์พิมพ์คิดไม่ออกก็เงยหน้าขึ้นมามอง
ใช่อย่างน้อยก็ได้แบบใช้เวลาตอนเย็นอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ย แล้วมันมีความเป็น slope ด้วยปะ landscape อะ
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆเราอะเราแปลกกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะคนอื่นอะจะมอง slope เราจะมองพระอาทิตย์ฝั่งนี้ใช่ปะแต่เราอะชอบมองทิวต้นไม้เว้ย
อ่า เพราะฉะนั้นเธอก็จะนั่งหันหน้าไปด้านนี้อ้าวเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงมาดูท้องฟ้ากับพระอาทิตย์ไม่ใช่หรอเหตุผลที่มึงชอบสวนเนี้ย
เราก็จะหันนั่งไปทางนี้ ใช่ แต่บางวันเราก็สลับแต่ว่าแบบเออแต่มันก็จะมีความเกรงใจคนนิดนึงว่าแบบ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
เหมือนเรานั่งสบตาทุกคนเลยอะแบบว่า
อ๋อเธอนั่งย้อน
<laughs> ใช่ใช่
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเขาสนใจเธอหรอกเออต่างคนก็เป็นอิสระนั่งเล่นกัน
เออประมาณนั้น อืม
บอกก่อนว่าบ้านแฮมอะอยู่ไกลมากนอกเมืองประมาณ35กิโลเมตรจากตรงนี้แต่แฮมมาแบบวันเว้นวันเกือบทุกวัน
เออ อือฮึ
แถวบ้านไม่มีแบบนี้ใช่ไหม
ใช่จริงๆอ่ะมีสวนหนึ่งที่ธรรมศาสตร์เป็นสวนป่วยร้อยปีเหมือนกันมั้งแต่ว่าลักษณะมันไม่เหมือนกันอ่ะเราชอบสนามหญ้าที่นี่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม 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 ที่นู่นไม่มีสนามหญ้า slope นี้ไหม
ที่นู่นค่อนข้างเป็นแบบแนวสูงขึ้นไปอ่ะเขาจะเป็นเหมือนเออไม่เป็นแบบนี้ที่นี่มีทิวต้นไม้ที่นั่นแบบยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ข้อดีข้อเสียของสวนเนี้ยในมุมแฮมคืออะไรบ้าง
คือเรารู้สึกว่าส่วนเนี้ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเหมือนการออกแบบเขาอะมันมีส่วนที่เป็นเปิดโล่งเนาะแบบนั่งกลางแดดตอนเย็นได้ดีอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันอะตอนกลางวันเราก็สามารถนั่งใต้ชายคาได้
อืม อ่าฮะ เออ
หรือถ้าฝนตกทุกคนก็ยังเข้าไปหลบ
อ่ามีแบบฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบรับทุกสภาพอากาศ
ใต้ชายคาได้ ใช่ใช่เพื่อ เออเพื่อรอฝนหยุดก่อนแล้วค่อยกลับออกมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าถ้าใครอยากขึ้นสูงหน่อยก็เดินขึ้นไปแบบชานข้างบนได้
เออในทุกสถานการณ์ เออ อยากขึ้นสูงหน่อยโอเคไม่ชอบอยู่ที่ราบ
เออคือเราว่ามันไม่เหมือนสวนอื่นอย่างสวนลุมหรืออะไรแบบเนี้ยที่ลักษณะมันไม่ใช่สวนแบบ
ไม่มีระดับ
กว้างไกลอ่ะเออหรือแบบมองทอดสายตา
เออ
มันเป็นสวนที่คนวิ่งมากกว่าแต่ว่าไอ้สวนแบบเนี้ยมันเหมือนเรายังไม่เจอเออใช่เป็นสวนนั่ง
เออฮะ นั่งชิล เออเป็น landscape ที่แบบนั่งได้อะไรเงี้ยแล้วข้อเสียล่ะข้อเสียไม่มีเลยเหรอส่วนนี้
จริงๆอ่ะจะบอกข้อเสียไหมเป็นข้อดีแล้วกันมันเริ่มเอาแอบเอาหมามาได้เว้ย
เดี๋ยวนะคือจริงๆอ่ะเขากำลังจะทำให้เป็น selling point ของส่วนนี้แต่เธอมองว่ามันเป็นข้อเสียเหรอ
คือจริงๆอ่ะแอะมันจะเป็นข้อดีแล้วกันแต่ว่าตอนแรกอ่ะจริงๆเขาแบ่ง dog park ไว้ข้างฝั่งนี้จริงๆมันมีอีกสวนหนึ่งอยู่ติดกันเออแต่ว่าคนก็เริ่มเอาหมาเข้ามาตรงนี้แล้วแต่ว่า
มีด้วยเหรอ ไม่รู้เลยเออ ตรงนี้เหรอ
ใช่แต่ก็ถ้าคนยังดูแลกันเองแบบดูแลหมาได้ดีเราว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
อื
ข้อเสีย
ม มันจะสรุปจัดเป็นข้อเสียไหมอันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่แล้วกันเอานึกถึงข้อเสียเหรอ
ไม่ เออหรือแบบส่วนที่อยากให้ปรับปรุงว่าถ้าแบบเติมตรงนี้อีกนิดมันจะดีนะ
จริงๆก็คิดว่าเออเรายังมองไม่เห็นข้อเสียขนาดนั้นอาจจะมีแบบอาจจะเห็นว่าสวนข้างๆอ่ะมันยังไม่ดีเท่าฝั่งนี้
ข้างๆคือตรงไหนวะ
มันมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้มันจะมีสไลเดอร์เต็มไปหมดเลยแต่มันมีคนมาเตะตะกร้อมีเด็กมาเล่นมีหมามาเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนต้นไม้มันจะยังแบบเหมือนดูแลไม่ทั่วถึงมาก
ข้าง สไลเดอร์ให้ใครเล่น อ๋อ อ๋อฉันเห็นเด็กเอากระดาษลังอะมาสไลด์ลง
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
อันนั้นคือนับเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมฉันก็นึกว่ามันคือ
เออ ใช่ใช่
area เดียวกันก็คือแบบส่วนเดียวกัน
จริงๆมีข้อดีเยอะมากคือมีที่จอดรถข้างล่างแหละมีที่จอดรถใกล้ๆมีของกินมีร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
เออ เออ ครบ
ครบหมด
ต่อให้บ้านไกลแค่ไหนก็จะมาด้วยจิตใจอันแรงกล้า
ใช่ ใช่แล้วก็ปิด4 ทุ่มแล้วด้วยก็ยิ่งแบบ
อ๋อเมื่อก่อนมันไม่
เมื่อก่อน2 ทุ่มก็ปิดละ
อ๋อเหรอ
เออนี่เขาขยายเป็น4 ทุ่ม
การที่มานั่งทำงานตรงเนี้ยคุณภาพงานดีขึ้นปะ <laughs> ดีขึ้นกว่าเรานั่งเนาะห้องอุดอู้ที่บ้านปะ
เราว่าเป็นคุณภาพจิตใจมากกว่า
โอ้คือยังไงมัน
<laughs> เออแต่มันไม่มีปลั๊กนะมันก็คือเหมือนต้องเตรียมแบตเตรียมอะไรมา
ชาร์จแบตเต็มก็คือคนคอมแบตเสื่อมมาไม่ได้นะคะ
ใช่ ถูกก็ <laughs> ต้องไปนั่งร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟเราจะวิ่งไปชาร์จรอให้เต็ม
มีฟรี Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ย
มีฟรี Wi-Fi ด้วยเหรอส่วนเนี้ย
เออเรายิ่งพูดยิ่งเป็นเหมือน ambassador สวน
Ambassador โปรโมทเอ้า Public Space ไงคนจะได้ไม่ใช้เยอะมัน free entry อยู่แล้วเออมีฟรี
เออ
Wi-Fi ให้ด้วยเหรอจริงเอาจริงๆดิ
มี Wi-Fi จุฬา Wi-Fi จุฬาฟรี
หรอแล้วแรงไหม
ก็ดีปกติเลย
อ๋อหรอ
เราเคยซูมที่นี่ด้วยแบบมาซูมตั้งแต่ตอนกลางวันช่วงแบบหน้าหนาวอะเราก็นั่งซูมที่นี่เลย
กลางวันแดดอ๋อ
ใช่ เพราะมันเหมือนกับถ้านั่งใต้ร่มอะมันจะไม่แย่มาก
แดด หรอ
ใช่ใช่
โอเค ก็ใครแวะเวียนอยู่แถวนี้หรืออยากมาลองนั่งเล่นก็มาดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแฮมมากสวัสดีค่ะ
กูพูดแล้วแบบอะไรเนี่ยกูเป็นโฆษณาโฆษกสวนหรือเปล่า